สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ตอนนี้ฮะผมอยู่กับทางพี่ก๊อฟกับคุณแมงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ผมพาเพื่อนๆมาเจอพี่ก๊อฟกับคุณแมงด้วยเหตุผลเหตุผลหนึ่ง คือเป็นคู่ที่ทำธุรกิจแล้วพี่ก๊อฟเนี่ยผมจะบอกให้ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยอยากอยากทำธุรกิจเสริม ต้องการที่จะมีรายได้มี passion ของตัวเอง แต่เมียแก anti ธุรกิจเครือข่ายเว้ยเออเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะครับ แล้วอะไรทำให้เราเริ่มต้นขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวขอฟังจากทางพี่ก๊อฟก่อน
ผมผมไม่ใช่คนที่เริ่มต้นคนแรกนะครับคุณแมงเป็นคนเริ่มเริ่มต้นคนแรก
อ้าว จริงดิ ผมก็เข้าใจว่ามาจากทางด้านนี้
ครับผม ไม่ใช่ครับผมผมเริ่มต้นด้วยตัวผมเองคุณแมงทำไม่ได้ชวนผมผมเห็นคุณแมงทำเห็นแล้วเอ้ยธุรกิจนี้น่าสนใจ
อ่า อ่ะ ครับ อืม
เออมันน่าจะทำให้เรามีรายได้ครอบครัวเรามีรายได้ครอบครัวเราสามารถปลดหนี้ที่เรามีได้
อ่าฮะ ครับ
นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรามีค่ารถค่าบ้านค่าเทอมลูกเออมันน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ผมก็เลยตัดสินใจสมัครเลยบอกคุณแมงแมงครับเดี๋ยวผมสมัครด้วยผมทำด้วย
อือฮึ เออ ซะอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ถ้าเราไม่มีอคติอะไรเลยเราเราแค่ศึกษาแล้วคิดว่ามันเฮ้ยแม่งใช่
ไม่มีเลยครับ
ใช่ก็ลุย
ใช่ครับลุย
ใช่ก็ลุย งั้นย้อนกลับมาหาตัวต้นเหตุครับพี่น้องนะฮะ คุณแมงนี่เอง คุณแมงไปรู้จักอินดีมมาจากยังไงแล้วทำไมถึงต้องทำ
ก็มีโค้ชชานะคะโค้ชชาเป็นคนแนะนำค่ะ
อ่าโค้ชชา ครับ
ตอนแรกเนี่ยโค้ชชาแนะนำก่อนหนึ่งเดือนไม่เปิดใจค่ะ เพราะว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายหนึ่งไม่ชอบเลยสองไม่ชอบขาย
อืม อคติ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
อ่าทีนี้โค้ชชาก็ส่งคลิปเป็นคลิปใครก็ไม่รู้
ฮะ ครับ
เนี่ยคนนี้แหละค่ะที่ที่เราไม่รู้จัก
<laughs> อ่า
เนี่ยเขาเป็นมนุษย์เงินล้านแต่เราไม่รู้จักเพราะว่าเราไม่ได้ใช่อยู่ดีๆส่งมาทำไม
อยู่ดีๆก็ส่งมาทำไม เออ
อ่าไม่ดูค่ะ
ครับ
อ่าพอผ่านไปหนึ่งเดือนเฮ้ยโค้ชชาไปอ่ะงานแคมป์หนึ่งอ่ะ
ครับ
มีรูปขึ้นมาเป็นรูปใครคุณก้องเฮ้ยคุณก้อง
รู้จัก
เนี่ยใช่คุณก้องที่แบบเฮ้ยเราชอบมากเลยผู้ชายคนเนี้ย
อืม คือจริงๆ จริงๆ ถ้าเกิดแกส่งคลิปพี่ก้องมาแต่แรกนะ
ค่ะ อ่าก็ก็น่าจะจบนะคะแต่แต่แกไม่ส่งค่ะแกส่งคลิปคนนี้มาเลยเออคนนี้เป็นใครเราไม่รู้จักนี่คุณก้องเฮ้ยคุณก้องพอเห็นคุณก้องปุ๊บมีอีกหนึ่งคนที่แบบเฮ้ยชอบมากเลยดารานักแสดงอ่ะน้องเนนนี่เฮ้ยมีคนนี้ด้วยอ่ะ
จบ เออ ฮะ อ่า มีคุณนันนี่ด้วย อือฮึ
ใช่ก็เลยแบบเฮ้ยศึกษาเลยรีบละรีบแบบ
ก็ได้กลับย้อนมาดูคลิปผมไหม
อ่าเดี๋ยวย้อนกลับมาดูค่ะเพราะว่าต้องดูค่ะเพราะคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เนี่ยคลิปที่แมงไม่ชอบคนที่แมงไม่ชอบนี่แหละแล้วทำให้แมงมีรายได้จนทุกวันนี้
อ่าฮะ อืม อืม แปลกมาก
ค่ะ ใช่ <laughs> เพราะเป็นเครื่องมือเลย
เป็นเครื่องมือเลย
ใช่ค่ะ
พอไปดูโอเค เปิดใจเพราะเพราะผู้บริหารแล้ว
ใช่
นะครับ เปิดใจเพราะพี่ก้อง เปิดใจเพราะคุณนันนี่ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ พอย้อนกลับมาดูคลิปของผม ที่ผมอธิบายไว้ยาวๆอ่ะ ความรู้สึกที่เรารู้สึกคือ
มันใช่ค่ะ
มันน่าจะทำได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมันน่าจะทำได้มันง่าย
นะ เนาะ
มันง่ายอะค่ะ
มันฟังดูง่ายๆ
ฟังดูง่าย
แล้วเฮ้ยมันทำให้เฮ้ยมันจะทำให้เรามีรายได้
อืม
แล้วมันก็ทำให้มีรายได้รายได้จริงๆค่ะ
เออ โอเคถึงประโยคนี้เหมือนกับมันจะทำให้เรามีรายได้เหมือนกับเราจะทำได้ง่ายๆแล้วก็ลงมือทำพอลงมือทำมันได้จริงไหม
ได้ค่ะได้จริง
ได้จริง
เออได้มันได้ตังค์จริงเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ตอนตอนนี้
ได้แบบเฮ้ยมันได้อ่ะ
เออตอนนี้มีสักข้อหนึ่งไหมที่เขาบอกว่าจ่ายจะจ่ายให้แล้วเขาไม่จ่ายเขาบิดพลิ้วมีไหม
ไม่มีค่ะ
เออไม่มีเนาะ
ไม่มี
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำได้ตามเงื่อนไขเขาก็เขาก็จ่ายมาให้
เขาก็จ่ายมา
<laughs> ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ผมได้อ่าผมได้ออเซลนะครับผม
เออ ได้ออเซลด้วย
ผมผมตกใจเอ้าเงินอะไรมาเข้า
<laughs> เออ
ลืมไปว่าตัวเองได้ออเซล
อ๋อคือทำครบคุณสมบัติ
<laughs> รู้สึกแล้ว ใช่ครับ
แล้วอันนี้ทำครบคนเดียวป่ะเราเกี่ยวไหม
อ่าอันนี้ก็ทำทำได้ค่ะแต่พอดีว่าพลาดไปนิดนึงก็คือไป
หรือเราก็ทำของเรา อืม
up L ช่วงวันที่ช่วงสิ้นใช่เลย
อ๋อ ใช่มันจะมีเงื่อนไขที่
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ผมพูดอยู่เสมอเป็นบทเรียนที่ดี
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะเป็นบทเรียนที่ดีแล้วตอนนี้เป็น L แล้ว
เป็น L แล้วค่ะ
คุณแมงเป็น L แล้ว
ค่ะ
แล้วของพี่ก๊อฟ
ผมเป็น S อยู่กำลังจะตามไปเป็น L
กำกำลังจะตามเป็น L ทิ้ง
ใช่ค่ะ
ในเดือนนี้ <laughs> ใช่
ทิ้งเลยทิ้งทิ้งเราไปก่อน นะฮะ <laughs> เราไปก่อนเลย
ครับ
โอเคจากคนที่แอนตี้ ระบบเครือข่าย ไม่ชอบงานขายไม่ชอบจริงๆอ่ะต้องบอกว่าอินดีมก็ไม่ได้ขายนะเว้ยอ่าแต่ว่ามันคืองานเครือข่ายอันนี้เราไม่ปฏิเสธนะครับจากคนที่แอนตี้หลังจากเข้ามาอยู่ในองค์กรแบบนี้
ใช่
ผมอยากจะถามว่ามันมีความรู้สึกสนุกหรือประทับใจอะไรเกิดขึ้นกับในองค์กรบ้างปะ
มันมันมีความสุขค่ะเราทำงานอย่างมีความสุขเราแบบรักคือมันอบอุ่นมันเป็นเหมือนครอบครัวมันไม่ใช่มันไม่เหมือนธุรกิจมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราเรารักอ่ะเราทำเพราะว่าเรารักมันน่ะเราอยากทำมันนะคะ
อือฮึ เออ ก็แปลกนะฮะ
อืม ใช่
อ่ะพี่พี่กอฟรู้สึกยังไง
ก็ใช่รู้สึกเหมือนกันผมผมงงเออเวลาจะทำงานอะไรสักอย่างต้องมีระบบนู่นนี่นั่น
เออ อืม
เอ่อแล้วก็ต้องมีแบบต้องบังคับอ่ะเหมือนมีใครสักคนมาบังคับเราเออมาทำที่อินดีม
อืม
อ่ะ
อะไรของพวกอะไรของพวกมึง <laughs> เออ
สบายสบายอะไรก็ได้ทำ เอออยู่ที่คุณเลยกูจะทำอะไรยังไงเออ
<laughs> เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามันเป็น character ของธุรกิจ
อืม
คือธุรกิจเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นธุรกิจเงินล้านธุรกิจเงินร้อยมันจะมี character อยู่ครับถ้าเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกสุขมีความสุขจากหัวใจ สิ่งที่เราอยากได้มันได้หมดเลย
อืม
แล้วจริงๆนะพวกเราอยู่ในอินดีมกันแบบโคตรสุขอ่ะเรา
อันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่
เออเราแปลกพวกเราแปลกฮะ จริงๆเราควรจะต้องมานั่งใส่สูทผูกไทคุยกันนะให้มันดูแบบเป็นทางการหน่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
ดูเป็นการเป็นงาน
อ่าใช่ครับ
ฮะ วันนี้พวกเรามาเสื้อยืดเกงยีนคุยกันสบาย
สบายสบาย
ค่ะ
โค้ชชากูกางเกงยีนขาดถึงนี่ <laughs> เออ
<laughs>
เอาอย่างนั้นกันเลยอ่ะผมผมก็เป็นเป็นมุมมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มีความสุขเวลาได้ได้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยคือ มันเหมือนกับผมได้รับพลังนะแทบทุกคนจะได้ดูคลิปผม
ครับ
แล้วแทบทุกคนหลังจากได้รับคลิปผมไปจะไม่ดูเออนี่ผมต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหมวะเนี่ยฮะนี่กูต้องพิจารณาตัวเองใหม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ยังยังดูอยู่ครับ
<laughs> อ๋อตอนนี้แต่
ยังดูอยู่ครับ
แต่หลังหลังจากที่ได้รู้จักกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
ก็เวลามีไลฟ์เข้าไหมฮะได้เข้าไลฟ์ไหม
เข้าตลอดครับ
เขาเข้าตลอดค่ะพลาดพลาดไม่ได้เลยพลาด
เข้าตลอดใช่ไหม
ทั้งเข้าทั้งแชร์ทั้งแชร์
พลาดคนนี้ไม่ได้เลย
เออ
ค่ะ
มันมันเป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกับเราเข้าไปทำงานอ่ะมันเหมือนเข้าไปเจอเพื่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
นะครับที่ทำให้เราสามารถได้รับผลประโยชน์นะคราวนี้ทั้งสองท่านเลยเดี๋ยวอยากจะให้ฝากถึงใครก็ตามที่หลงได้มาดู YouTube นี้ของเรา <laughs> ใครหลงทางเข้ามาดูนะถือว่าโอกาสวิ่งชนนะเว้ย
อืม
ค่ะ
นะก็ เดี๋ยวให้ฝากให้หน่อยว่าถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่เราอยากจะบอกอะไรกับเขาเกี่ยวกับงานอินดีมบ้าง
อ่ะ
อ่ะ
สสำหรับแมงนะคะก็คืองานอินดีมเนี่ยเป็นเป็นเครือข่ายยุค สี่จุดศูนย์ จริงๆซึ่งไม่เหมือนใครนะคะก็แล้วก็พนักงานที่เป็นมีการประจำอยู่แล้ว
อืม
ก็สามารถทำได้นะคะเพราะมันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้เวลาทำได้แบบง่ายๆนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ก็คือเอาน่ะคุณจะทำงานประจำอยู่คุณจะไม่มีเวลาแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ลองมาดูเถอะเพราะอินดีมแทบไม่ได้ใช้เวลาทำงาน
ลองมาดู แล้วคุณจะรู้ว่าคืออันเนี้ยเราจะทำเป็นอาชีพเสริมใช่ไหม
อืม
รายได้เป็นอาชีพเสริมแต่ถ้าคุณลงมาทำแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพเสริมนะคะมันจะเป็นรายได้หลักของคุณเลย
มันจะเป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้แซงหน้าอาชีพหลัก
ใช่ ค่ะอืมใช่ใช่
ใช่ครับ
<laughs> ถูกไหม
ค่ะอืมอย่างนั้นเลยใช่เลย
เออ ต้องลองต้องลองอ่ะ
ต้องมาไม่ต้องมาค่ะ
แต่ต้องต้องมาไม่ไม่ต้องลองมึงมาเลยนะครับเข้าใจไหมมาเลยเนี่ยเนี่ยเจ๊สั่ง
มาเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วนะฮะอ่ะพี่ก๊อฟครับฝากถึง
ค่ะ
อ่า
ทุกคนหน่อย
สำหรับไทยนะครับทุกคน ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอยากฝากคือ ใครที่กำลังมองหาโอกาสให้กับตัวเองหรือว่าใครที่แบบเออทำงานประจำหรือว่าไม่ได้ทำงานประจำอ่าเราก็สามารถมาทำธุรกิจตรงนี้ได้คือธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่อิสระจริงๆอิสระทางด้านเวลาอิสระอิสระทางด้านการทำงานไม่มีใครบังคับอิสระทางด้านการเงิน คุณอยากได้เงินเยอะ คุณก็ทำเยอะได้
อืม
แต่คุณคุณไม่อยากได้เยอะคุณไม่ทำหรือว่าคุณทำน้อยคุณก็ยังมีโอกาสได้เงินที่สำหรับที่นี่ ถ้าใคร ยังมีหนี้ใครยังมีภาระ นะครับใครอยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ครอบครัวสบายที่อินดีมที่ที่หนึ่งที่คุณสามารถที่จะสร้างตรงนั้นได้คือ ผมที่ผมพูดที่ผมอ่าเชิญชวนคือทำแล้วผมได้จริงก็จะทำต่อไปแล้วก็จะทำความฝันของผมให้เป็นจริงที่อินดีมนี่นะครับ
ยอดเยี่ยมขอบคุณมากขอบคุณมากคือมันไม่เกี่ยวกับพูดคล่องหรือไม่คล่อง มันเกี่ยวกับที่พูดมานะจริงใจไหมผมว่าทุกคนสัมผัสได้แหละว่าทางพี่ก๊อฟจริงใจไหมคุณแมงจริงใจไหมนะครับส่วนผมเนี่ยส่วนใหญ่คนจะบอกว่าตอแหลอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็เป็นความสุขสนุกสนานที่ที่เราไม่ถือตัวกันนะครับไม่ว่าผมจะอยู่ระดับไหนก็ตามแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นตัวตนของเราแหละเนาะเข้ามามีความสุขด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ทางพี่ก๊อฟกับทางคุณแมงอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้รับตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งหรือไม่ก็
ใช่ แน่นอนครับ
หลังจากได้แบบทริปท่องเที่ยวฮ่องกงอะไรเงี้ยนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
จะอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเดี๋ยวมาคอยติดตามกันว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับกับความสำเร็จในอินดีมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางพี่ก๊อฟขอบคุณนะคุณแม่นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าติดต่ออยากร่วมทีมด้วยเดี๋ยวผมจะใส่
ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไลน์ ไอ ดี ของทั้งสองท่านเอาไว้ใน YouTube นี้
ได้
นะครับถ้าเกิดสนใจอยากจะร่วมทีมแบบนี้ก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับทั้ง
ยินดีครับ
คู่สามีภรรยาที่ ต้องการจะปลดล็อกชีวิต แล้วถูกจริตกับเรา มาติดต่อเขานะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย